ส่วนใหญ่จะคุยกันเรื่อง
ถ่ายคลิปยายหมิวไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วคอมดับบ้า ทำไงอ่ะ ทีเนี้ยหมิวโว้ย พี่ขอโทษอ่ะพี่ record หน้าจออัดไปแล้วว่าแล้วมันก็ หายอ่ะ คือฟังไปจนเกือบจบเพลงแล้วนะเมื่อกี้ คือสามารถ react ใหม่ได้เลยปะ งั้นคลิปนี้หนู react เพิ่ม <sighs> กูจะบ้าหมิวเอาใหม่นะ เออหมิวเอาใหม่ได้ไม่เป็นไรแม่แล้วแต่แม่เลยจะทำยังไงก็ทำแม่หมิวบอก มาทุกคนค่ะเทิงบาปเทิงคิดฮอดหมิวฉันขอโทษฉันก็อยากให้เธอ ดูด้วยกันน่ะเทิงบาปเทิงคิดฮอดนะ เอาใหม่เอ้ยกู ต้องเริ่มใหม่หมดทุกอย่างเลยเทิงบาป อย่าดับอีกนะอีคอมบ้า ต้องซื้อคอมใหม่แล้ววะทุกคน donate กันมาได้นะคะ เทิงบาปเทิงคิดฮอดค่ะหมิว รัชฎาพรค่ะ ถูกต้องมากและผู้แต่งบิ๊กภูมิรินทร์ควบคุมการร้องและโปรดิวเซอร์โดยทนายเอ คนทั้งวงการหมอลำแล้วค่ะที่แบบเป็นปรมาจารย์ท่านครูอะ มา
ข้าน้องให้ตาย
สวยมาก
หัวใจก็บ่ย่านบาปบ่เคยสิเข็ดสิลา
มึงแป๊บนึงนะลุคนี้สวยมากอ่ะ ดี
แม่นบาปก็ฮักคือ
โอ้
เก่า อีหยังน้อ
มึงหลับตารู้ก็รู้ว่านี่คือเสียงหมิว
ให้น้องบักแต่พวกเขา
แต่ว่ามันแต่งหน้าแบบเนี้ยแล้วว่า
ใจเอ้ยคิดฮอดบ่เศร้าเทิงบาปเทิงเหงา
มันสวยมากขึ้นเลยเนาะแบบ
เทิงคิดฮอดอาย
ติดสวยเดี๋ยวนี้ติดสวยนะไม่ติดแกมแล้วหรอเดี๋ยวนี้ไม่แบบเหมือนเดิมแล้วหรอแบบไม่เป็นนางยักษ์นางยกแล้วหรอหรือไง
ลาห่วงหลายเด้
เออ เด้
นางห่วงอา
นางห่วงไอ
ย รู้ตนน้อหัวใจ คือน้ำอายหลายแผลเว
คิดน้ำอ้ายหลายแถวเว้ย
ย
เอ้ยอย่าปอมแปมปอมแปมก็สวยมากเลยเนาะ
แฟนเพิ่นเอ่ยผัวเพิ่นเอ่ย
มึงแต่ละคนแต่ละคนในสาวน้อยเพชรแพงนี่คือเลิศกันหมดเลยเนาะ
ผู้เค ยว่าพูดออกใส่ห
อ่ะเซโห
ู คำว่าชู พูดเบาๆมันก็
ก็
เจ็บ
ว้ายคำว่าชูพูดเบาๆมันก็เจ็บบ้า
เหมือนเอาเล็บมาข่วนใจ
มึงคำว่าชูพูดเบาๆก็เจ็บนะคะ
ให้ กลัดน้อ ง เคยอยากถอยจากอาย
ถอยจากอ้ายนับหนึ่งสอง
นับหนึ่งสอง แต่ประคอง
หัว
หัวใจบ่ได้
ใจ บ่ได้
เลย
เลย
ลาขึ้นหอดน้อ
แนวพวกเขา มาเว้าใส่ เฮียปอมแปมเขาก็เล่นดีเนาะ ต้องยอมเขานะ ยอมนะ
บาปให้ตายกะฮักเจ้า
ให้
แฟนโช
สวย มึงและผู้ชายนุ่งเตี่ยวขาวเนี่ยมันเสียวนะ ก็รู้อยู่ว่าเตี่ยวอ่ะมันสั้นแล้วมันเสียว มีแต่กูเนี่ยแหละที่คิดอกุศลเวลาฟังเพลงหมอลำอ่ะมีแต่กูเนี่ยแหละมาหมิวมาหมิวหน่อยพี่ขอหน่อยหมิว ตืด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 ชึดจะชึดจะชึดจะชึดไป อุ้ยนั่นดี ฮึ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 มามาดะดะดึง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 จึ๊ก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 ไปไปหมิวยายหมิวสู้โว้ยไปตึง
หูอยู่หูอยู่หูอยู่แล้วว่าเป็นพวกเขา
ผัวเขาผัวเขา
แฟนเรา
ผัวเขาแต่ก็เป็นแฟนเรานะ อีดอกผัวเขาจะเป็นแฟนเราเหี้ยเหมือนกันนะอีหมิวนะหมิวอย่าไปรักเขาอีดอกเขามีเจ้าของแล้วก็อย่าไปเอา ผัวเขาจะเป็นแฟนเรา นิสัยไม่ดีนะคะพวกเมียลงไปน้อยนะคะอย่าไปมีนะคะ เขามีผัวอยู่แล้วก็อย่าไปเอาเขาของเขานะคะ เฮ้เฮ้ฮึดจะฮึด อะไร มึงถ่ายดีมากเลยอ่ะถ่ายสวยมากเลยปอมแปมแล้วหนูก็ไม่กูสุดว้ายตายก็ไป เล็ดยุดกันกลางป่าเลยเนาะอีดักเนาะ มันไม่มีที่อื่นเอากันเลยเหรอคะหรือว่าไง ขึ้น ขึ้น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 ใจเด้อเด้อได้เด้อเด้อเด้อชายเด้อเด้อเด้อชายเด้อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ้งตึ้งตึ๊ดตึ๊ดตึ้ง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 
หัวใจเบิ่งบางเป็นเบิ่งบาง
โอ้โห โคตรดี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  ฮึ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 มา มา ดี มาโล เธอ ให้เฮาตั้งแต่ยามไหน ทำไมบอกให้น้องเป็นตัวจริง ลอยอิง ของเพิ่นมาตึ้งตึ้งไป
ใจแนวใจมันมักมันเสียหลักตั้งแต่เริ่มต้น
หูเลิศ ดี
มักคนผู้มีเมียอยู่ซ่อน
อีสัตว์คำสวยมาก
อยู่ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่ซ่อน
อยู่ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่ซ่อนเป็นเมียเขาก็ต้องอยู่ซ่อนอยู่ซ่อนไง
จอบบ่อนดังกลางเกิดฟ้าน้องขอบนกราบใจเธอปากใจคือทอด
อีดอกก็เป็นเมียหลวงเขาซะสิไปหาผู้ชายที่เขาไม่มีเมียอยู่แล้วอะ
อยากกอดแต่ก็กอดบ่ได้ อยากบายแต่ก็บายบ่ได้ลงมาไวๆมาหาน้อง
ว้ายแล้วก็มาเอากันตรงกลางข้างต้นไม้เลย
ลำเมียมาเด้อมา
แล้วก็เล่นของด้วยเหรออีดอกแรงเกินยายปอมแปม
เออ
จบจบจบ ว้ายผู้ชายเขากลับมาสู่เหมือนเดิมแล้วอีดอกทำของใส่ ผู้ชายนี่ก็รักผัวปากผัวปั๊มอีห่า โอ้ยตายตายตบไปสักทีดึงผัว สมหน้า สมน้ำหน้า ตบ ว้า ทางนี้ค่ะพี่ค่ะครับตบข้างนู้นตบข้างนู้น
ลังเฮ็ดบาปแทบ่ลอยแอบลอยอิง
ฮึ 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 ฮึมา
จอบอยู่คือลิงหารักกินแต่ของเธอ
โคตรดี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 
เศร้าเถินไทยบ้านเพิ่นเบาเศร้าจังใดแนวใจมันมักมันเสียหลักตั้งแต่เริ่ม
ตึ้งตึ้ง ที่สุดที่สุดแห่งความจึ้งที่สุดแห่งความจึ้งที่สุดแห่งความจึ้งแห่งความจึ้งความจึ้งความห้งความห้งความห้งความจึ้ง ขอพูดอนุญาตพูดอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพลงนี้ดีกว่าเพลงเดิมไหมที่ร้องเป็นไอ้นั่นอะไม่ได้ดีกว่าพูดตรงๆว่าไม่ได้ดีกว่าเพลงนั้นดีกว่าเพราะว่าเพลงนั้นน่าจะไวรัลง่ายกว่าแต่ข้อดีของเพลงนี้คือมันนำเสนอความเป็นยายหมิวได้ออกมาเยอะมากๆเลยเนอะโดยที่ไม่ต้องเป็นคนอื่นอะ ก่อนหน้านี้คือเป็นคนอื่นไว้เพราะว่ามันเป็นนางพระอภัยเป็นนางอะไรวะเป็นนางสีผีเสื้อสมุทรเนอะแต่ว่าเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่บอกเล่าความเป็นตัวนางได้ใช้เสียงตัวเองที่มันเป็นเสียงตัวเองเลยโดยที่เอาตัวเองมาเป็นหลักเลยหมิวมันเอาอยู่นะ เอาอยู่ทั้งบนเวทีและเอาอยู่บน การออกเพลงออกเทปอะ แล้วพอเวลามาเล่น MV ด้วยแววซูเปอร์สตาร์คนรักคนหลงนางอะเยอะขึ้นได้แน่นอน ฉันอยู่เคียงข้างความฝันเธอนะหมิว หมิวหล่อนต้องสู้นะ ฉันส่งใจให้เธอเพราะว่าฉันรู้สึกว่าเธอเป็นคนมีความฝัน แล้ววันนี้สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีใจที่เราได้เห็นบอสโจดันคนใหม่ๆอย่างหมิวเองด้วยหมิวคือตัวเลือกที่ดีมากนะชั่วโมงนี้นะคะในการที่ปั้นในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์เพราะอุตสาหกรรมตอนนี้คือของสองบ้านเนี่ยก็ต้องมีสองฝั่งเนาะถึงเวลาเราก็จะให้อุ๋งอิงเป็นนางแบกคนเดียวคนเดียวมันก็จะเหนื่อยกันตายกันอยู่วันยังค่ำอยู่ ให้พี่หมิวมาช่วยแบกมันก็จะดีเพราะยี่หมิวนี่คือเหมาะกับการแบกมากเพราะนางตัวใหญ่ ฉันรักเธอนะหมิว เพลงเธอดีมาก ทำให้มันไวรัลกัน เพลงนี้ครูบิ๊กตั้งใจแต่งให้เธอฉันรู้เพราะว่าคำมันสวยมาก แล้วก็ทำออกมาได้ ลดสแมนแตนเข้ากับเธอมาก ถึงมันอาจจะเป็นเพลงที่จำยากหน่อยเวลาฟังจบอะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับ แต่ถามว่า มันได้เห็นเธอทำอะไรได้อีกเยอะแยะเว้ย มันก็เลยพิสูจน์กาลเวลาในตัวเธอเว้ยหมิว ว่าเธอ เหมาะกับการที่จะอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆ ที่ตรงนี้มันเป็นที่ของเธอ เพราะแฟนคลับอย่างฉันที่เป็นคนดู ฉันก็มีความสุขนะเวลาที่เห็นเธอออกเพลงอะ ขออนุญาตเสียน้ำตาให้น้องหมิวนะคะ แล้วก็อยากจะบอกหมิวว่า พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเปิดใจรักนางเถอะ นางเป็นคนไม่มีอะไร แล้วนางเชื่อสิว่าถ้าวันนี้นาง ได้หนึ่งในมาแรงหรือถ้าวันนี้นางมีเพลงที่เป็นเพลงฮิตของนางเองอะ ด้วยตัวนางเองแล้วอะ นางก็ดีใจนางก็นอนร้องไห้ เงิน 10,000 บาทวันนั้นที่พ่อกานต์ชัยเอาไปให้นางอะ มันก็เปลี่ยนชีวิตนางแล้ว แต่วันนี้เด็กผู้หญิงคนนี้คือมีเพลงใหม่แล้วนะคุณผู้ชมนะ ศรัทธาในตัวนางกันเยอะๆ support นางเยอะๆให้มาลัยนางเยอะๆ เพราะว่านางก็คือคนคุณภาพคนหนึ่งที่มีสายเลือดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนกันกับลูกพวกเราที่พวกเราก็รักเช่นกันนั่นก็คืออุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพง ขอบคุณที่ทำเพลงนี้ออกมา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ